สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมวินแพ็คเกอร์นะฮะอ่าก่อนอื่นก็ต้องขอ อภัยทุกๆคนก่อนด้วยที่อัพคลิปช้านะครับเพราะว่าคลิปที่ผมอัดไว้เนี่ยมันมีปัญหาผมก็เลยต้องทำใหม่นะครับมันมีเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนั่นเองนะก็เลยต้องรีรีคลิปทำใหม่นะครับอ่าก็ไม่มีอะไรนะก็แค่อาจจะเปลี่ยนเสียงเพลงนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะคือพอผมโดนลิขสิทธิ์แล้วก็พอลงคลิปเนี่ยแล้วมันบล็อกประเทศผมก็เลยรู้สึกว่าผมหมด หมดอารมณ์ที่จะทำคลิปคลิปเนี้ยผมก็เลยแบบพักไว้ก่อนคือผมทำเสร็จตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะแล้วก็อันนี้พอลงไปละอ่าผมลงคลิปไปแล้วด้วยนะแล้วมันก็ขึ้นว่ามัน block country ก็คือแบบเหมือนประเทศประเทศไทยมันดูไม่ได้เพราะว่าเรื่องเพลงนะครับผมก็เลยต้อง อ่าลบคลิปแล้วก็อ่าตัดตัดต่อใหม่นะฮะก็เลยอาจจะเพิ่งลงคลิปได้วันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับอ่าแต่ก็ได้ดูแล้วนะ อันนี้ได้ดูแล้วแล้วก็ผมเปลี่ยนเสียงเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับอ่าวันนี้เนี่ย จะมารีวิวตัวนี้นั่นเองนะฮะตัวนี้ได้ เมื่อวันเอ่อเมื่อเมื่อวันเสาร์ที่แล้วมั้ง เออแล้วก็ผมผมเพิ่งถ่ายลงคือผมเพิ่งถ่ายลงไงที่ที่เห็นในใน community ไปนะฮะอ่ะก็ไม่มีอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่าตัวนี้เป็น Prominence Valkyrie นะครับไม่ใช่ Prominence Phoenix นะมันเป็น เหมือนอ่า Dead Phoenix คือสีมันเป็นสี Dead Phoenix เลยคือสีเนี้ยโคตรเท่เลยผมรอชิปตรงกลางเป็น Phoenix สีสีเนี้ยอยู่เว้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอา Phoenix ตัว ไอตัวสีไอสีเขาเรียกว่าอะไรวะสีดีไว้มาใส่ก็ได้อาจจะได้รู้ว่าสีมันสวยไหมนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะฮะนี้มา อ่านี่นะครับ Prominence Valkyrie นะฮะสี Dead Phoenix ด้วยนะครับอันนี้เป็นอ่าจะพูดว่าเป็นกรรมการกับเป็นอ่าเหมือนเป็นพนักงานของทางอาทอมมี่ก็ไม่ผิดนะ <laughs> สองคนนี้เขาจะเป็นคนมารีวิวเบเบด Official ให้ดูก่อนเป็นเป็นคนแรกนะครับคนแรกของโลกเลยอ่ะเออเพราะว่าสองคนนี้เขาก็อยู่ในเหมือนเขาสังกัดในอ่าทาคาราทอมมี่โดยตรงเลยนะฮะเขาก็จะเอาพวกเบเบดตัวใหม่ๆมา spoil ให้ดูก่อนนะครับเนี่ยใน อ่า channel ของทาคาราทอมมี่ก็ไปดูได้นะฮะถ้าใครอยากจะดูรีวิวเบเบดก่อนผมหรือว่ารีวิวเบเบดก่อนต่างประเทศอ่า ก็ไปดูที่ channel ของคนนี้ได้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น อ่า Prominence Valkyrie แล้วก็เขาให้คือไฮไลท์ของอันเนี้ยเป็น Atomic Dash เว้ยคือผมเคยคุยกับคุณคุณแม็กคุณภูวิทย์อ่ะเออว่าถ้ามันทำ Atomic Dash ออกมานี่มันจะโดนแบนหรือเปล่าวะแล้วก็มันทำออกมาจริงๆด้วยก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้จริงๆนะครับที่มันทำ Atomic เป็น Dash ออกมาคือโคตรโกงเลยผมว่าน่าจะโดนแบนสักวันหนึ่งแน่นอนนะฮะถ้าเอาไปแข่ง หรืออาจจะแข่งไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรอย่างงี้นะครับนี่ไงล่ะ แม่ สวยไหม สีเนี้ยสวย ผมชอบสีนี้มากเลย มันเป็นสีเหมือนของ Dead Phoenix อะ เออ แล้วแบบผมรอตรงกลางใส่ชิป Phoenix อยู่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห my god สวยไหม เดี๋ยวผมจะให้ดู Atomic ทุกอันที่ผมมีนะ อุ้ย ข้างในมันมีอะไรสีดำๆด้วยข้างใน เหมือนลูกแก้วเลยอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราแกะตัว layer ออกมาดูนะฮะ นี่ ชัดๆชัดๆขอเน้นๆนะ อันนี้ขอเน้นๆ เดี๋ยวมัน เออ มันจะได้ไม่โดนในนี่นะ โดนเงาแสง ว้า สวยไหม อ่า โอ้โห ไงล่ะ สวยงามนะครับ ปิดได้สองด้านเหมือนเดิมนะฮะ ด้านนี้กับด้านนี้นะ เออ สวยงาม โอ้โห ไงล่ะ เฟี้ยวจัดๆ Valkyrie อันนี้เป็นเซ Silver Valkyrie ด้วยนะ ชิปของ Silver Valkyrie นะครับ เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นใส่ชิป Phoenix ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวขอติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชิป Phoenix ให้ดูนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Prominence อ่า Valkyrie นะฮะ ก็อันนี้เป็นสี Dead Phoenix นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นสีดำแดงสลับกันนะ ก็สวยมากๆเลยนะครับ คิดว่าถ้าเกิดว่าชิปตรงกลางเป็น Phoenix แล้วเป็นสีดำน่าจะสุดยอดกว่านี้มากๆเลย ผมว่าผมน่าชอบตัวนี้มากๆเลยนะฮะ ในภาค Dynamite Battle นะครับ ก็ยังไม่มีตัวไหนโดนใจผมแบบจังๆเลย ยกเว้นอ่า Valkyrie ตัวล่าสุดนะ ผมคิดว่าตัวนี้ก็โดนใจผมมาก เพราะว่าเป็นสีฟ้าแล้วก็ทรงมันหน้าตาแบบนี้ด้วยนะครับ ก็สวยมากเลยนะครับ นอกนั้นก็ยังไม่ค่อยมีตัวไหนที่โดนใจเลยนะ ขนาด Phoenix ก็เฉยๆเว้ยร่างนี้ แต่ พอมาเป็นสีเนี้ย ผมว่าแม่งสวยมากเลยเว้ย คือผมคิดว่า Phoenix อ่ะ นี่คือ Phoenix ร่าง ร่างสามเลยก็ก็คือที่จริงมันก็เป็น Phoenix ร่างสามเลยนะ ถ้าจะพูดจริงๆอะนะ แล้วก็สีปกตินะครับ อันนี้เป็นสีที่มาจากกล่องอ่าที่ที่มาเพิ่งมาใหม่นะฮะ อ่ะ ผมว่าสีนี้สวยกว่าแน่นอนเว้ย คือผมว่าหลายคนเห็นก็คิดว่าสีนี้มันก็ต้องสวยกว่าแน่ๆนะ <laughs> แต่พอผมลองเอาชิป Phoenix ใส่อันนี้ละ ผมว่าสีมันไม่เข้า ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแล้วกัน แต่ว่าสีมันไม่เข้าแน่นอน อ่า driver ก็จะเป็น Atomic Dash นะครับ เป็น driver ที่หลายๆคนน่าใฝ่ฝันที่จะมีนะ <laughs> Atomic Dash นั่นเองนะ โอ้โห ไม่คิดว่าจะทำออกมาจริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู Atomic ทุกอันที่ผมมีในใน ที่ผมมีในครอบครองตอนนี้ก่อนนะ อ่ะ มี Dash ก็จะเป็นอันล่าสุดนะครับ แล้วก็จะมี อันพวกนี้นะฮะที่มาจาก Random ด้วย และมาจากตัวของบามุตหรือไม่ก็ตัวของอ่าไวเวิร์นด้วยนะฮะ ก็จะมีอยู่นี่ อ่ะ มีของที่มากับ Dead Phoenix ด้วยนะครับ นี่มันเป็นสีคล้ายๆกันเลยนะฮะสองอันเนี้ย ที่จริงก็สีคล้ายๆกันเลยนะ แต่แค่แบบอันนี้อาจจะเข้มกว่าหน่อยนะ แล้วก็เป็น Dash นะครับ อันนี้อันนี้มาจาก Dead Phoenix เว้ย ส่วนอันนี้มาจากตัว Prominent Valkyrie นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก driver ที่มาจากตัว Random อ่ะ อันนี้มาจากตัว Random ของอ่ ไอไนท์นะถ้าผมจะไม่ผิดนะอันนี้ผมไม่รู้สักอันหนึ่งนะฮะจำไม่ได้แล้วก็มีที่มาจากอันนี้อันนี้มาจากตัวอ่า ฮัสซาดเคอร์เบโอสเซอร์บรัสไม่รู้มันตรงมาอ่านว่าเคอร์เบโอสหรือเซอร์บรัสผมก็ยังงงๆอยู่เลยเนี่ยอ่ะ มาจากภาคโชแซดอ่ะเออตัวนั้นนะครับตัวสีเขียวมาสามหัวอันนี้ก็ random นะครับ และ random อีกอ่ะไอพวกนี้ก็มาจาก random หมดเลยนะฮะ อันนี้น่าจะ จำไม่ได้ว่าของไวเวิร์นหรือเปล่าผมลืมไปแล้วผมก็ลืมผมไม่รู้ว่าอันไหนของไวเวิร์นเนี่ยสามอันเนี้ยสักอันหนึ่งจำไม่ได้นะอ่ะก็ประมาณเนี้ยครับพวกอ่าอะตอมิกที่ผมมีนะ driver อะตอมิกที่ผมมีที่บ้านทุกอันเลยนะครับแล้วก็อันล่าสุดก็เอามาใส่กับกองอะตอมิกเรียบร้อยนะก็เป็น Dash อันหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้นะคิดว่าคนคน คงจะอยากดูเยอะว่าพอใส่คลิปของฟินิกซ์ไปแล้วมันหน้าตาเป็นไงนะเมื่อกี้ผมทำแล้วอยากจะบอกว่าไม่สวยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อ่าแล้วก็ค่อยๆลื้อมันออกมา ลื้อมันออกมานะฮะแล้วก็เอาใส่เข้าไปอ่า คือแค่เห็นสีก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันไม่สวยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทำให้ดู <laughs> เราก็ใส่เข้าไปข้างหลังนะฮะ นะครับแล้วก็เราเอาอันนี้นะใส่เข้าไป <laughs> อ่ะดูแล้วกันว่ามันสีเข้าไหมสีแม่งไม่เข้า สีแม่งไม่เข้าไอ้ใส่ใส่ไม่แน่นโทษโทษ อ่านี่ สีไม่เข้าอ่ะ สีไม่เข้าอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ยทำไมมันไม่ถึง เนี่ยเนี่ยละ random หน้าที่จะออกมี spoil มาแล้วด้วยผมผมโพสไปแล้วใน community ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้อีกทีก็ได้ เนี่ย ไม่มีฟินิกซ์แต่มีตัวอื่นแล้วเป็นตัวเก่าอีกต่างหาก ไอ้บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมแล้วผมไม่เข้าใจว่า มันไม่ทำไอเนี่ยไอพวกไฮพีเรียนเฮลิออสร่างสองมาแทนที่มันจะทำร่างสองมาใส่ random ไม่ทำร่างแรก ไอ้บ้าเอ้ยแล้วคนที่มันไม่มีร่างสองเก็บอ่ะ ร่างสองแม่งมาจาก มาจากแค่เซตสนามเซตเดียวเลยนะเว้ยไม่มีขายแยกเลยนะ random ก็ไม่มี มีแค่แบบถ้าอยากได้ต้องซื้อเซตสนามเท่านั้นอ่ะถึงจะมีร่างสองอ่ะ เออดูมันทำดิทาคาราโทมี่ดูมันทำเดี๋ยวผมจะไปหมุนเล่นไปหมุนอ่าเอาไปชน <laughs> เอาไปชน นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอ่า battle ของตัว Prominence Valkyrie กันนะฮะอันนี้เป็นอ่า Dynamite Battle ทุกตัวที่ผมมีนะเป็นพวกตัวหลักนะไม่ไม่นับพวก random อะไรอย่างนี้นะก็เป็นพวกตัวหลักที่ออกในอนิเมะนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาตีกับตัวนี้นั่นเองนะนี่ก่อนแล้วกันอ่ะมา โอ้โหมาวะ ไปเลยเดฟฟินิกซ์ไม่ใช่ โอ้โหลาก่อนนะ
โอ้โห ลาก่อนนะครับ
Prominence Valkyrie โอ้โหอันนี้เด้งด้วย อันนี้เป็นฟาฟเนีย ไดเวอร์อะโตมิกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะตีไม่มันฮะ เอาไว้ต่อเฉยๆ อ่ามันจะตีไม่มัน ใครจะหยุดก่อนกันนั่นคือประเด็น ซึ่งผมเดาว่าฟาฟเนีย มันดูดแรงนี่ ลาก่อน Prominence Valkyrie <laughs> ลาก่อน อ่ะเอ้ยเสมอเหรอเชี่ยเอาว่ะของจริงว่ะเสมอเฉยบาร์มุต้องสีนี้ดิวะไม่ใช่สีในไอ้นี่ เขาเรียกว่าไงนะสีในแรนดอมมันต้องสีนี้ดิเออ พอๆกับไอ้เมื่อกี้เลยเนี่ย ดูดแรงอีกวะเนี่ย <laughs> หมุนซ้ายไม่ชอบดูดแรงยกเว้นไอ้ ชื่ออะไรวะลองกินุสมันก็ดูดแรงนะแต่ว่าลองกินุสแม่งสายตีไง บามุดอยู่หลังวะบามุดชนะวะเมื่อกี้เออบามุดร่างนี้โคตรเก่งอ่ะผมแนะนำเว้ยถ้า ถ้าใครชอบบามุดนะต้องมีอ่ะร่างนี้ต้องมีนะแม่งเก่งจริงแล็กนาล็อกนะครับมา มันไม่ชนกัน อ๋อชนละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ my god ใครใครแพ้ มันแพ้อยู่แล้วเพราะว่ามันสู้ไดเวอร์อะโตมิกไม่ได้นะกูด เอ๋ย เอ๋ยเหรอดิ เว้ยตีตียับอยู่นะ ตียับอยู่นะ บาเลียน บาเลียนร่างสองใช่ไหม ลาก่อน
ลาก่อน
เรียบร้อย อ่ะต่อไปก็จะเป็นลองกินุสนะครับอ่ะมาดูกันว่าตัวไหนจะชนะนะ ถือว่ากดชูด โอ้ยโอ้ยตียับมากเลยฮะ อุ้ยเรียบร้อย เมื่อกี้กระเด็นโดนตัวเองด้วยนะน่ะเกาะ ลองกินุสชนะ ก็ไดเวอร์อ่าเดสทอยแดชนี่สุดยอดตลอดกาลนะฮะโห ใคร เป็นแฟนลองกินุสเนี่ยต้องต้องใส่อะฮะต้องใส่ ไปเป็นสปีแกนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นอ่าหมุนซ้ายด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าตัวไหนจะชนะนะครับ มา ต้องชูตัวนี้ก่อนแหละนะ อุ้ย สปีแกนนี่ก็ตียับเหมือนกันนะฮะ ตียับ ตีเลย ตีมัน เอ้ย
เอ้ย
แพ้ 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 แพ้สปีแกนต่อไปเป็น Valkyrie นะฮะ Diver เป็น Volcanic Dash เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหลุดสนามหรือเปล่านะ เพราะว่าหลุดบ่อยมากเลยนะ แต่ว่าถ้าไม่ใส่อันนี้ผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วจริงๆนะตัวนี้ อุ้ยอุ้ยเอาว่ะ อุ้ยแรงแรงอยู่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยเอาว่ะ อุ้ยแรงแรงอยู่เนี่ยโอ้โห
เฮ้ย ถ้า ถ้าไม่ติดว่าเป็นสนามเนี่ย ผมว่า Valkyrie ชนะไปแล้วเว้ย ต่อไปก็เป็นอ่าฟินิกซ์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะชนะไหม เพราะว่าผมใส่ Diver นี้ไว้นะ ก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ อ่ะ มา พูด ไปเลยฟินิกซ์ เอ้ย ชนะเฉยตกลงตัวนี้ มันชนะตัวไหนบ้างวะเนี่ย โคตรงง อ่ะก็ driver นี้ถามว่าเล่นได้ไหมก็โอเคนะลองไปเล่นกันนะครับก็เดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนกลับเป็น driver เดิมเพราะว่าตอนแรกใช้ driver นี้ไว้นะฮะเพราะว่ามันตีมันกว่านะแต่ไม่เป็นไรอันนี้มาลองเล่นเฉยๆนะครับอ่ะก็คิดว่าคลิปนี้คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Prominence Valkyrie นะครับซึ่งชิปเป็นของอ่า เซเวีย Valkyrie ด้วยนะครับเซเวอร์หรือเซเวียวะเซเวอร์ <laughs> เริ่มงงละ ชื่อมันหลายชื่อมากเลยงงนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อไปเบสอ่ะมัน random ใหม่เนอะที่จะที่จะเข้านี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะฮะว่าจะได้เมื่อไหร่เพราะว่าอ่าตอนนี้เบเบมาช้าอ่ากว่าปกตินิดนึงนะครับน่าจะติดเรื่องเรื่องขนส่งนะครับอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวผมมี spoil คลิปหน้านะครับคลิปหน้ามี spoil มี spoil ผมได้มาแล้วเว้ยต้องขอบคุณคุณภูวิทย์นะครับนี่ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับน่า spoil แล้วบ๊ายบาย